โอเค โอเค
ออกไปคนละ
Who's going to doing the questions?
โอเคมาโอปอค่ะกับความภาคภูมิใจวันนี้ค่ะ
เอ่อแต่
ทุกคนมาต้อนรับน้องโอปอเยอะมาก จะบอกอะไรแฟนๆบ้างลูกวันนี้
ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ คอยติดตามเชียร์โอปอตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าสู่วงการนางงาม จนถึงการประกวด Miss World ตั้งแต่วันแรก โอปอเชื่อว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่ใครหลาย ๆ คนอยากให้โอปอเริ่มต้นเนาะแล้วมันก็เป็น happy ending มาก ๆสำหรับโอปอในวงการนางงาม เพราะว่ามันทำให้โอปอได้พบเจอกับคุณค่าหลาย ๆ อย่าง ทั้งกับตัวโอปอเองแล้วก็กับผู้อื่นรอบข้างโอปออย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เชื่อมั่น แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาต้อนรับอย่างอบอุ่น หวังว่าจะได้เจอทุกคนช่วงพาเหรดแล้วก็ค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวถามความรู้สึกของคุณจูเลียด้วยค่ะ พอได้เดินทางมาที่ประเทศไทยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
บรรยากาศวันนี้รู้สึกยังไง บ้าง
Well, I love the people of Thailand. I love them because they're a little bit mad, <laughs> a little bit warm, kind, but they've always been welcoming. And I think the most important thing is now we do something useful together, because beauty with a purpose is what I care about a lot. And I think that between us, we can find useful things to do in Thailand, helpful things. Um, and it's not for me to tell you, it's for you to show me what we can do together here. And I know that you've got many ideas. Um, I would like to consider very much her caring about cancer. And I think that there's a lot around the world that we can be helpful with. We have a website that visits to a hundred and forty nations, and I believe Thailand is in the focus. And if we all work together positively, we can make this world work for the people of Thailand in tourism as well as in health.
ค่ะก็คุณจูเลียรู้สึกเอ่อดีใจมากที่ได้มาที่ประเทศไทย แล้วก็เอ่อคุณจูเลียรักคนไทยมากๆ เพราะว่าคนไทยไปสุดน่าจะในมุมของ เรื่องของนางงามนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นประเทศที่ผู้คนอบอุ่น แล้วก็เต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แล้วก็คุณจูเลียรู้สึกดีใจที่ได้มา เพราะว่าในการที่โอปอได้มงกุฎครั้งนี้ค่ะสิ่งที่เขา ยึดมั่นมากที่สุดก็คือ beauty with a purpose ซึ่งมันก็หมายความว่าในโอกาสนี้เราจะได้มีโอปอลเป็นเหมือนสะพานเชื่อมที่จะนำโครงการ Beauty with a Purpose มาสู่ประเทศไทย ไม่ใช่แค่ในใน one way อะค่ะ แต่ว่ามันคือการที่ตัวโอปอลเองแล้วก็คนไทยสามารถที่จะแสดงให้เขาเห็นได้ด้วยว่ามีอะไรที่เอ่อพลังตรงนี้ของเขาสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้เหมือนที่โอปอลบอกตลอดว่า มันไม่ใช่การที่เราเป็นตัวแทนอย่างเดียว แต่ว่าเราเป็นตัวแทนที่จะ address ปัญหาต่างๆ ในประเทศด้วย แล้วก็คุณจูเลียเชื่อว่าด้วยแพลตฟอร์มของเขาที่มีกว่า ร้อยสี่สิบ ประเทศ แล้วตอนนี้ประเทศไทยเป็นโฟกัสรวมถึงเรื่องของ breast cancer ของโอปอลด้วย เราน่าจะสามารถที่จะช่วยเหลือคนในสังคมได้เยอะ
เราถามว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูได้รางวัลได้มงกุฎ ทำงานคู่กัน ทำให้ได้สิ่งนี้มาเลือกสูงสุดในชีวิตเลย
ทำไมถึงได้มาเหรอ
ใช่เรารู้สึกว่าแบบ
โอปอมองว่า หนึ่งด้วย ความที่เราก็ค่อนข้างรู้จักเอ่อแล้วก็ได้ใช้เวลากับ Miss World มาพอสมควร เรารู้สึกว่าเขาชอบอะไรที่มันเป็น ตัวของตัวเอง คุณจูเลียจะบอกเสมอว่า you always tell us to be ourselves
<laughs>
ให้เราเป็นตัวของตัวเอง
Of course,
ค่ะ
I think, I think it's really important that people relax and we understand they're very young and they need our support, but also they need to understand more, see more, laugh more, and share the difficult times. Sometimes when you see a child that's sick, you're so grateful for the doctors and the nurses, but then in turn, you have to try and find solutions with them about machinery, equipment, things that they need, surgery where it's needed. And I'm blessed because around the world we have wonderful women and men, because Mister World too, they're helping us. I just think the world's a smashing place, a good
เอ่อเด็กสาวหรือว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยได้รับแรง support จากจากฐานของเขาแล้วก็ทำสิ่งดีๆร่วมกันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอันนั้นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นประสบการณ์ต่างๆ ที่โอปอลหล่อหลอมแล้วก็ได้เรียนรู้จากการเดินบนเส้นทางนี้กับทุกคน เพราะว่าสุดท้ายมันก็ไม่ไม่ใช่โอปอลคนเดียวที่ชนะมันคือประเทศไทยอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อทั้งคุณจูเลียแล้วก็ทั่วโลกเขามองเห็นสิ่งนั้น
ปอปอได้คุยกับคุณจูเลียหรือว่าวางแผนไว้ยังไงว่าหลังจากนี้เราจะมีภารกิจอะไรในการทำไปตลอดหนึ่งปีนี้ครับ
ก็มีมีคุยค่ะคุยบ้าง แต่ว่าแค่ยังไม่ได้ลงเอ่อลงลึกชัดเจนว่าจะไปเยือนที่ไหนบ้าง เพราะว่าอันนี้ก็ยังต้องดูเรื่องของเอ่อรูทการเดินทางต่างๆนะคะ แต่ว่าหลักๆที่คุยก็จะเป็นเรื่องของ core ว่าเราต้องการที่จะโฟกัสเอ่อปัญหา ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของมะเร็งเต้านมที่ที่โอปอกำลังทำทำงานโครงการอยู่นะคะ แล้วก็เอ่อในเรื่องของการเดินทางไปช่วยเหลือผู้หญิงทั่วโลก แล้วก็รวมถึงเด็กๆด้วย เพราะว่าเอ่อคุณจูเลียนเขาก็ชอบโครงการของเด็ก ส่วนตัวโอปอก็ชอบโครงการของเด็กไม่ว่าจะเป็น
อืม
education หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะโฟกัสกันตรงนี้
อืม
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี แล้วก็พยายามที่จะเดินทางไปให้ให้ได้มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่าเอ่อสิ่งหนึ่งที่เราเห็นตรงกันคือการที่เราเดินทางไปช่วยเหลือคนที่ประเทศอื่นนะคะบางทีแค่เราไปถึงแล้วเขามองเห็นเรามันคือ มันคือสิ่งที่เขาต้องการแล้ว เขาต้องการแค่ความหวัง เขาต้องการเห็นแสงสว่าง แล้วการที่เราไปแบบเนี้ย สิ่งหนึ่งที่โอปอเห็นตรงกับคุณจูเลียมากๆ คือการที่เราไปเราไม่ได้แค่สร้างคุณค่าให้กับชีวิตคนที่เขากำลังลำบาก หรือว่ากำลังต่อสู้กับปัญหาอะไร แต่มันคือการที่เราเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของตัวเราเองด้วย
อืม
อย่างคนมาปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทย สำหรับโครงการที่ในเมืองไทยของเรา
สำหรับในเมืองไทยก็เดี๋ยวเริ่มต้นก็คงจะเป็น foundation ต่างๆ ที่โอปอลเคยทำงานร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็น National Cancer Institute หรือว่าเอ่อสถาบันต่างๆ ที่โอปอลร่วมงานด้วยตลอด แล้วก็จะดูว่าสามารถที่จะส่งต่อความช่วยเหลือไปที่ไหนได้อีกบ้าง เพราะว่าอย่างที่คุณจูเลียบอกว่าการที่โอปอลได้มงจากประเทศไทยแล้วก็มาที่นี่ มันก็หมายความว่าทางประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็ต้องแสดงให้เขาเห็นด้วยว่า where they can provide, where they can help ช่วยเหลือตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องค่อยๆ address ปัญหากันไปเรื่อยๆ
ตื่นเต้นไหมคะ journey นี้เป็นจริงแล้วเราจะได้เดินทางไปรอบโลกอย่างที่ฝันไว้จริงๆแล้ว
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นดีใจมากเพราะว่าเป็นคือเป็นเป็นอีกหนึ่งเอ่อ objective แล้วก็เป้าหมายของเราในการประกวดนางงาม คือปออยากใช้แสงตรงนี้ที่จะอย่างที่ปอบอกว่าเดินทางไปหาคนที่เขาต้องการที่จะมองเห็นแสงสว่างในชีวิตนะคะแล้วปอเชื่อว่าหลังจากจบภารกิจหนึ่งปีอย่างที่คุณจูเลียบอกว่า you will have a better Miss World มันคือการที่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราไปเก่งขึ้นเราไป train หรือว่าเป็นอะไรแต่ว่ามันหมายความว่าเราไปเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองมากขึ้นในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เราไปช่วยคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ
ภารกิจหลังจากนี้ค่ะโอปอเราจะได้อยู่ที่เมืองไทยน้อยลงไหมคะกับต่อหลังจากนี้คือต้องเดินทางตลอดเลย
ค่ะก็ถ้าเทียบกับปกติก็คงจะเอ่อได้อยู่ไทยไม่ไม่บ่อยเท่าแต่ก่อนนะคะก็อาจจะต้อง I think we're gonna be based in London
Yes.
mostly most of the time.
The London office, but uh, um, you will have time to come home. <laughs> But we try very much to make sure you're home at least every two or three weeks.
ค่ะ
And I like her to go home because I like a rest as well. <laughs>
คุณจูเลียบอกว่าอยากให้โอปอลกลับบ้านเพราะว่าคุณจูเลียก็อยากพักจากโอปอลเหมือนกัน แต่ว่าแต่ว่าก็ด้วยความที่เขาก็เป็นคน understanding แล้วก็เข้าใจอะค่ะเขาก็รู้ว่าเออบางทีเขาก็ไม่อยากให้เราจากบ้านนาน แต่ว่าด้วยภารกิจที่เรามีส่วนตัวโอปอลเองพร้อมที่จะทำงานเต็มที่หนึ่งปีอยู่แล้ว ซึ่งออฟฟิศหลักก็คือจะอยู่ที่ลอนดอน แต่ว่าเอ่อคิดว่าคงไม่มีที่ไหนที่โอปอลอยู่ permanently เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเรา aim ที่จะไปให้ได้หลายประเทศทั่วโลกเพื่อที่จะช่วยเหลือให้ได้มากที่สุด
อยาก
โอปอรู้สึกยังไงบ้างที่คนบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาโอปอคือคนที่ทำให้คนไทยมีความสุขที่สุดเลย
ดีใจค่ะดีใจ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่โอปอลรู้สึกว่าเออเป็นโอกาสที่ค่อนข้างหายากมากๆในชีวิต แล้วก็โอปอลไม่รู้ว่าโอปอลจะต้องมีเงินแค่ไหนโอปอลถึงจะซื้อความสุขให้กับคนทั้งประเทศได้ แต่ว่าอันนี้โอปอลได้รับโอกาสที่จะสามารถทำให้คนทั้งประเทศมีความสุข ซึ่งโอปอลรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่าย มันไม่ได้สิ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ตลอดชีวิต แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะทำได้โอปอลก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติมากๆกับกับโอกาสนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุข
ค่ะถามคุณจูเลียค่ะ
จูเลียนะ อยาก
กับ
กับ Miss World คนนี้แบบว่าอยากจะพูดถึงอะไรถึงเขาบ้าง
โอปอบ้าง
What do you want to say to your current Miss World?
What do I want to say?
For you.
Yes. Don't say you need a rest.
Yeah, you can say.
Uh, what do I have to say?
What do you want to say to your new Miss World?
What do I want to say? Well, I'm very excited, and I feel that it's what she has to say to me that I'm interested in. That's the most important thing. Listen to her. She's new to the job, but she's a, a warm, passionate, caring person. She has a beautiful mum, and what matters is family, and what matters is, is being truthful and, and decent, kind to each other, and do what you can. The best thing in the world is to see a child smile, see it get better. And if we can do a little bit, that's fine. We don't try to save the world, we just do our bit. Thank you.
ค่ะคุณจูเลียบอกว่าสิ่งสิ่งที่ <laughs> สิ่งที่อยากบอกกับโอปอลความจริงแล้วเป็นสิ่งที่เขาอยากฟังจากโอปอลมากกว่า เพราะว่าเขาเข้าใจว่าโอปอลยังใหม่กับหน้าที่นี้ แล้วก็เอ่อเข้ามาในการทำงานครั้งใหม่นี้ด้วยด้วย passion แล้วก็ด้วยความ caring แล้วก็เขาอยากจะได้ยินว่าโอปอลมีความสนใจในเรื่องอะไรโอปอลอยากจะแก้ปัญหาอะไรโอปอลต้องการอะไร เขาพร้อมที่จะรับฟังตรงนั้น แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือให้ให้เราสามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้
Okay, uh, thank you very much, everybody. Thank you for being so kind to us. Thank you for being such super guys. And all these Miss Worlds, I'm really overwhelmed. <laughs> They all look beautiful, and I'm sure they should all win. <laughs> Thank you.
คุณจูเลียขอบคุณทุกคนที่ที่มานะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น แล้วก็เอ่อขอบคุณเอ่อรู้สึกว่า Miss World ทุกคนที่มาที่นี่สวยมาก แล้วก็รู้สึกว่า
<laughs>
งงมากว่าคนไหนคือ Miss World ตัวจริง You don't know which one is the real Miss World.
Oh, I can't choose. <laughs>
<laughs>
So many
So many.
so many
Yes, one question for you.
How much? Yes.
Okay, since you held uh, Miss World in India twice and giving the crown to Thailand, the first crown, are we seeing another? Uh, are we seeing holding the Miss World in Thailand in the future?
Will we get the chance?
I, I truly hope so. I think, I think you would all love it, and I would love it too. So let's work on it. Let's work on it. I, I don't know who to talk to. I leave it to you. But I'll support you. <laughs>
Um, my question is Opal. Um, how does it feel that you're the first Thai woman to win a new crown for after seventy-one years, seventy years?
Yes.
How does it feel? What does it mean for you?
Well, the first moment Julia announced Thailand, um, it was quite shocking. I thought my heart stopped beating, but it came with pride and joy and a lot of proud moment in my heart because I know that uh, it's it's not easy to earn a Miss World crown. It takes a lot of hard work. It takes a lot of passion. It takes a lot of love and care that you put into The journey itself to yourself and to the people around you that makes you deserve the crown, and also what you're gonna put on the table during your reign in one year. And it is an honor for me that Julia sees that in me and given me the honor to bring back the first crown. I know that um, my people has been hoping for so long for this crown, and it is very, it's a big moment in my life to be able to make everyone happy.
Thank you so much.
She will make Thailand proud.
<laughs>
And this year we have all the winners of Africa, Asia, and so on. They're coming with us on a tour.
Yeah.
So Miss World will lead the way and will be useful. And she'll meet children that we need, that need help. And it's, it's, it, we'll have fun at the same time. Thank, thank you for the warmth and the kindness today.
Okay. ค่ะ
จ๋า
I love coming to Thailand.
แล้วอยากทำอะไรเป็น
<laughs> It's such
ค่ะ
ได้กลับบ้านแล้วอยากทำอะไรเป็นสิ่งแรก
fun. Thank you. Thank you.
ตอนนี้เหรอคะ
It's lovely.
ความจริงที่อยากทำสิ่งแรกก็กำลังทำอยู่ก็คืออยากเจอทุกคน เพราะว่า โอปอลรู้ว่าทุกคนน่าจะมีความสุขมากๆ แล้วก็เอ่อภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็สิ่งสิ่งที่สำคัญที่ที่โอปอลอยากให้ทุกคนสัมผัสร่วมกันคือไม่ได้โอปอลไม่ได้อยากให้ทุกคนแค่ดีใจกับโอปอลว่าโอปอลได้ชนะ Miss World แต่ว่าโอปอลอยากให้ทุกคนได้แชร์ความรู้สึกภูมิใจนี้ อย่างที่โอปอลเคยบอกว่า เหตุผลที่อยากได้มงกุฎสักครั้งหนึ่งในชีวิตโอปอลอยากทำให้คนในรุ่นนี้เขาได้เห็นว่าการที่ประเทศเรามีความภาคภูมิใจที่มันยิ่งใหญ่ มีความสุขที่เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนวัยไหน อาชีพไหน เพศไหน สามารถที่จะแชร์ด้วยกันได้มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่ได้รู้สึกบ่อยครั้งนะคะและอย่างที่โอปอลบอกว่ามีเงินมากแค่ไหนมันก็ซื้อความรู้สึกนี้ไม่ได้ อยากให้ทุกคน feel ความรู้สึกนี้ไปพร้อมๆกับโอปอลแล้วก็เลยเป็นสิ่งแรกที่โอปอลอยากมาแชร์ความรู้สึกนี้กับทุกคน
มีโอกาสได้เห็นคลิปหรือยังลูกว่าคนไทยดูช่วง moment นั้นเอา moment ของหนูเยอะขนาดไหนแล้ว
มีคนร้องไห้ตามมีคน
reaction เป็นยังไงอะลูก
เห็นค่ะ We're talking about my crowning moment, how my people are
หลาย moment มาก
Oh my God.
reacting.
But these people here, they're amazing. Look,
Yes.
look at them.
ได้เห็นค่ะ
They're so kind.
ก็มีได้มีได้ดูค่ะมีได้
Really love them.
พูดเลยเหรอ
ดูแล้วก็
Love them too.
ดูไม่จบเพราะว่าเดี๋ยวร้องไห้ <laughs> เพราะว่า ดี
They're very kind.
ดีใจที่
Mm.
คือถ้าพูดตรงๆ เราก็ใฝ่ฝันที่จะมีเอ่อ moment นี้ เราก็มีแอบไปดู reaction ของประเทศอื่นบ้าง <laughs> แอบไปดู reaction ของเอ่อสถานการณ์อื่นบ้างที่เราจะสามารถแบบว่าจินตนาการว่ามันเป็น moment ของเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ที่พอถึงเวลาที่มันเป็น moment ของเราแล้วทุกคนดีใจกับโอปอลจริงๆ
อืม
ณวินาทีที่เราสองปีเราประกาศเป็นความรู้สึกตอนนั้น
อ๋อ เราคุณจะเลยต้องไป
Very patient.
Yeah yeah
โอเค
Right, first, can I just thank you all?
Um
You've been
โอเค
yeah
fantastic.
โอเค
I always look forward to coming here, but now you've been so good, great to us.
โอเค
Thanks for your enthusiasm.
โอเค
You're wonderful. Thank you.
Okay. Yeah คุณจูเลียขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะ
Thank you. I'm going to try and stand up now.
Thank you.
Don't hurt yourself. Can you help me? Thank you.
Thank you.
Oh, thank you. I love you. You're great guys.
I love you too. I love you too. Thank you very much.
Anytime when we come in, let's try and do something
Nice to meet
หนูอยู่ต่อไหม
special.
Yeah.
หรือว่าไง
หนูอยู่ต่อลูกหนูอยู่ต่อ
โอเค
หน่อยนึง
โอเค
เอา
อ่ะโมความรู้สึก
โอปอ recap ความรู้สึกตอนที่จับมือ
เออความรู้สึกแรกที่แบบจับมือแล้วประกาศเป็นไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยลูก
ตอนจับมือใช่ไหมคะ
ขยับตรงกลาง
เดี๋ยวโอปอขยับไปตรงกลาง
เออ เก่งมากเนาะ
คือด้วยความที่เราทุกคนก็รู้กันว่าว่าการได้มงกุฎ Miss World มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายอะค่ะ
อ่ะมองตรงเลย
โอปอเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็หวังจนไม่รู้ว่าจะหวังยังไงแล้ว จนรอเวลามานานมาก แต่ความจริงเอ่อโอปอรู้สึกแบบว่า เหมือนเหมือนใจเต้นด้วย nervous ด้วยตั้งแต่วินาทีที่เข้ารอบแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าพื้นที่มันมีจำกัดมาก ๆ แล้ว เราก็ทำเต็มที่ในทุกๆอย่าง แต่ด้วยความที่เราก็เห็นว่าเพื่อนๆของเราทุกคนเขาก็ deserve ที่จะเออเป็น winner เหมือนกัน เพราะว่าทุกคนอยู่ตรงนั้นทุกคนเป็น winner อยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตรึงเครียดแต่ว่าไม่ไม่ไม่อยากคิดเยอะค่ะ คือเราอยากปล่อยปล่อยใจ joy ๆเพราะว่าเราอยากให้เราดูมีความสุขที่สุดตอนที่อยู่บนเวที พอตอนที่ประกาศก็ลุ้นว่าให้เป็นประเทศไทย แต่ก็ ก็ลุ้นไม่ได้สุดเพราะว่าคุณจูเลียยังไม่ได้ประกาศชื่อประเทศไทยออกมา จนประกาศชื่อประเทศไทยออกมา แล้วก็รู้สึกช็อกมากค่ะช็อกจริงๆ งงโอปอใช้เวลาประมาณหลายวันมากๆในการ process ว่าว่ามันเกิดขึ้นจริงโอปอเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะรู้สึกเหมือนกันตอนที่ออกงานครั้งแรก หรือว่าตอนเห็นโอปอใส่มงกุฎหลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ความฝัน วินาทีมงลงหัวตอนนั้นค่ะมันความรู้สึกมันยังไงเออน้ำ
น้ำตก น้ำตาหรืออะไร
น้ำตามันอะไร
น้ำตามาตั้งแต่ตอนประกาศเสร็จแล้ว <laughs> แต่ว่าตอนที่ตอนที่มงกุฎลงหัวก็รู้สึกว่าเป็น moment ที่เราอยากรู้สึกแล้วก็อยากจำไปตลอดชีวิต เพราะว่ามีมีทีมงานมาพูดกับปอเหมือนกันว่าเออเห็น you แบบหลับตาน่ารักมากตอนที่ตอนที่ you กำลังโดนใส่มงกุฎอะไรเงี้ยค่ะปอก็บอกว่าบางทีการที่เราหลับตามันทำให้เราประสาทสัมผัสอื่นๆของเราทำงานได้ดีขึ้นซึ่งมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ปออยากทำตอนที่ปอได้รับมง
อืม
เพราะว่ามันเป็นหนึ่งครั้งในชีวิต แล้วมันคือความภาคภูมิใจ ไม่ใช่แค่ของปอไม่ใช่แค่ของครอบครัว แต่เป็นของคนไทยทั้งประเทศด้วย แล้วเราก็อยากที่จะแบบเก็บความรู้สึกนั้นไว้จริง
อย่างคำถาม
การตอบคำถามทั้งสองรอบอะค่ะ
เออคำถามคำถาม
คำถามยากไหมลูกทั้งสองรอบในความรู้สึกเรา
อย่าง อย่างรอบที่สองเนี่ยมันมีจังหวะที่เราอาจจะได้ยินไม่ชัดว่าหมายความว่าอะไรเราคนก็แบบอุ๊ย
ๆค่ะ
ใจ
จะเข้าเออหนู
ใจแบบวูบ
ค่ะ
จะเข้าใจไหมอะไรเงี้ยหนูรวบรวมสติกลับมาตอบได้ยังไง
อ๋อ หนูก็ใจตกเหมือนกันค่ะตอนนั้น <laughs> ใจตกไปตะตุ่มแต่ว่าเราก็พยายามแก้ไขสถานการณ์พยายามมีสติที่สุด แล้วก็พยายามจับใจความคำที่เราฟังออกในประโยค
ค่ะ
แล้วก็พยายามดูว่า context มันไปในทิศทางไหน
ค่ะ
แล้วก็พยายามตอบ ให้ เอ่อตรงแล้วก็เป็นกลางกับกับคำถามมากที่สุด แล้วหลังจากนั้นก็คือใช้ใช้ใจตอบล้วนๆเลยค่ะ
เออทั้งสองรอบมีสติดีมากๆโอปอลแบบ
ขอบคุณค่ะ
มันใช้กลเม็ดยังไงในการที่จะแบบว่าเออ
เออแบบมันมันใช้ใช้เวลานิดเดียวที่
พูดออกมา
อ๋อ
แบบสามารถพูดออกมาได้เลย
ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วดี
ก
เพราะว่ามันดูเหมือน็กับคน
ด้วย
หลอกตัวเอง <laughs> ทุกคนชอบบอกว่าหนูอะเก็บอาหนูดูไม่ตื่นเต้นเลยแต่ว่าความจริงแล้วหนูตื่นเต้นมากหนูแค่เป็นคนเก็บอาการเก่งเฉยๆแล้วก็
<laughs> บอกว่า
ฮึบแรกก็คือต้องพูดแล้วพอพูดได้มันก็จะ
ไป
ค่อยๆไปของมันเอง เพราะว่า สุดท้ายแล้วคือเราไม่ได้ตอบด้วยความท่องจำเราพยายามตอบให้มันออกมาจากใจ เพราะฉะนั้นต่อให้เราลืมหรืออะไรสุดท้ายมันก็จะมีอะไรให้เราพูดเพราะว่ามันออกมาจากใจเราจริงๆค่ะ
โอปอได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่กับคุณพ่อหรือยังคะ
คุยค่ะคุย
ว่าไงบ้างคุณแม่ว่ายังไงบ้างคุณพ่อว่ายังไงบ้าง
ไม่ค่อยชินเพราะว่าเขาเรียกหนูว่า Miss World แต่ว่าเออคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิใจค่ะ ปกติเขาก็ไม่ ไม่ค่อยพูดอะไรเยอะ แต่ว่าคุณแม่ก็จะบอกว่าภูมิใจมาก
พอได้มงมาปุ๊บทุกอย่างมันก็คือยอด
อะไร
follow ขึ้นเต็มเลยโอปออยากได้ยอด
ๆค่ะ
follow ถึงขึ้นมากกว่า
ก็ดีค่ะก็ก็ถ้าเกิดว่าได้ถึงล้านหรือว่ามากกว่านั้นก็ดี เพราะว่าจะก็จะเป็นการเพิ่มฐานแพลตฟอร์มให้ใหญ่ขึ้นเนาะเพราะว่าก็เชื่อว่าเดี๋ยวระหว่างที่ได้ดำรงตำแหน่งเราน่าจะได้ไปทำการกุศลหลาย ๆ ที่ ก็เป็นอะไรที่ปออยากให้คนได้เห็นเยอะ ๆ ค่ะ
พอกลับมาถึงเมืองไทยปุ๊บอยากทานอะไรมะม่วงเป็นพิเศษแล้วอยากไปไหนอะไรยังไงไหมครับกับวอปอ
มะม่วงก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออ
ส้มตำ
เออ
คือคิดถึงอาหารไทยมากๆเลยใช่ไหม
คิดถึงค่ะคิดถึง แต่ว่าความจริงแล้วอ่ะโอปอไปอยู่อินเดียนานมาก ซึ่งโอปอไม่รู้เลยว่ามันนานขนาดนั้น เพราะว่าระยะเวลาทั้งหมดที่อยู่ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ นานมากๆ แต่โอปอสบายมากเพราะว่าอาหารที่นู่นค่อนข้างเผ็ด บางจานก็คือ spice เขาเผ็ดกว่าที่ไทยอีกนะก็เลยก็เลยอยู่ได้ค่ะ
กลับมาไทยรอบนี้อยู่อยู่นานแค่ไหน
เอ่อที่คาดการไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ แต่ว่าทางนี้ต้องดูคิวงานที่เป็น international ด้วยว่าประเทศต่อไปที่เราจะไปคือที่ไหน แล้วก็ต้องไปเมื่อไหร่ค่ะ
แล้วตอนนี้มีสิ่งอะไรที่อยากจะขอบคุณหรืออยากจะบอกแฟนๆไหมครับเพราะมาถึงประเทศไทย
ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้นะคะปอเชื่อว่าเอ่อใน closure ของเส้นทางการเป็นนางงามครั้งนี้ปอสามารถที่จะมอบความสุขให้กับหลาย ๆ คนได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ปอเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกทรงคุณค่ามาก ๆ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนถึงวินาทีนี้ที่มันเป็นวินาทีที่เราได้ celebrate ความสำเร็จนี้ด้วยกันแบบเต็มที่จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยืนโอปอ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยืนด้วย
ถ่ายรูปพี่ไหม ยืนยืนยืนตรงนี้
ยืนตอนนั้นแหละหลบ เอาขึ้นด้วยเอาขึ้นด้วย เออ มาแม่
ขยับขยับมาข้างหน้าอีก
โอ้มิสเวิร์นะคะตอบคำถามเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
มิสเวิร์นะคะ ครั้งหนึ่งฉัน การเป็นนักข่าวได้สัมภาษณ์มิสเวิร์นะคะ
แม่จะขึ้นบอกได้
แบบไหนก็ไม่ช็อตไมค์นะคะทุกคน โอปอพี่เอาหนังสือพิมพ์มาให้ด้วยนะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฝากไว้ที่พี่อ้อมนะ
ฝั่งนี้หน่อยนะขอนะหนึ่งสอง
พี่นักข่าวอยากถ่ายรูปกับโอปอจังเลยอ่ะ
ได้เห็นด้วยตา
พี่นักข่าวอยากถ่ายรูปกับโอปอจังเลย
ขอบคุณ
เขามีกฎหรือเปล่า
ถ่ายมาจากมุมนู้นได้ไหม
ได้
ได้
เป็นแบบมุมข้ามข้างภาพใช่ไหม
ใช่หนูหนูหนูหันหลัง
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่พาเหรด
ถ่ายรูปกับพี่นักข่าวถ่าย